สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีจะพามาอัปเดตต้นมะเขือค่ะ ที่เสียบยอดสามต้นในต้นเดียวกันค่ะสามชนิด ต้นนี้กิ่งมะเขือไข่เต่านะคะ ที่ได้เสียบยอดบนต้นมะเขือเปราะรอยตรงนี้ค่ะ ตรงที่เสียบยอด เขาก็ออกลูกแล้วนะคะ บีบีจะปล่อยไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ ลูกนั้น แล้วก็กำลังออกลูกเล็กๆเพียบเลยค่ะ ต้นแม่เป็นต้นมะเขือเปราะนะคะ เป็นต้นมะเขือเปราะที่ได้ทำการปลูกแบบเสริมรากด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆเพื่อนเก่าๆก็จะจำได้ ต้นนี้เป็นต้นมะเขือเปราะ ตรงรอยนี้เป็นรอยที่ได้เสียบยอดมะเขือไก่ต่อกับมะเขือพวงค่ะ สองกิ่งในกิ่งเดียวนะคะ กิ่งตรงนั้น ก่อนหน้านี้ที่บีได้ตัดแต่งทำสาวให้เขานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มจะแตกใบแตกกิ่งเพิ่มแล้วค่ะ มะเร็งเต่าทอง ช่วงนี้มะเร็งเต่าทองเยอะมาก เริ่มกำลังทยอยแตก ติดดอกออกผลอยู่นะคะ ตอนนี้ ก่อนหน้านี้ต้นของเขาโทรมค่ะ บีก็ตัดแต่งกิ่งให้เขา ต้นแม่เป็นต้นมะเขือเปราะ แล้วก็เอายอดของมะเขือไข่เต่า แล้วก็ กิ่งมะเขือยาวม่วงค่ะ มาเสียบ กิ่งนี้ กิ่งนี้รู้สึก กิ่งมะเขือยาวม่วงค่ะ เขาก็ติดแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ติดผลค่ะ แต่กิ่งเขาก็ประสานดีกันแล้ว ส่วนกิ่งของมะเขือไข่เต่านั้นเขาสามารถติดผลได้แล้วค่ะ ส่วนต้นแม่ของเขาก็เริ่มทยอยติดดอกออกเยอะแล้วนะคะ ต้นพริกค่ะ พริกต้นนี้เขาเกิดขึ้นเองนะคะ แต่ลูกของเขาโตมากเลย ลูกโตมากเลยค่ะ ต้นนี้เอ่อต้นกวางตุ้งค่ะ ที่บีได้ปล่อย เก็บเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ค่ะ เริ่มจะเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ ต้นกวางตุ้ง ต้นหอมแย้กำลังเกิดเมล็ดพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะ กิ่งนี้เริ่มจะแก่แล้ว แก่ประมาณนี้ค่ะ ที่ว่าจะเอาทำเป็นเมล็ดพันธุ์ได้ เพื่อนๆจำต้นคะน้าต้นนี้กันได้ไหมคะ ที่บีได้ให้เพื่อนๆดูครั้งก่อนค่ะ ที่ว่าต้นเดียวแล้วบีได้ได้ให้เอียงต้นค่ะ เอียงต้น ตรงนี้เป็นรากต้นเดิมนะคะ แล้วตรงนี้บีจะเอาดินกลบค่ะ ตอนแรกมันเป็นต้นเดียวนะคะ แล้วบีก็เอียงต้นค่ะ เอียงต้นให้ราบกับพื้นแล้วก็ดินกลบ แล้วทีนี้เขาก็สามารถแตกแขนงค่ะ ตรงนี้เอาดินกลบนะคะ เขาสามารถแตกแขนงเป็นสามต้นเลยค่ะ จากต้นเดียวกลายเป็นสามต้นนะคะ แค่เราเอียงต้นให้ลงบนบนบนดินค่ะ แล้วก็สวยด้วย กระถางนี้เป็นกระถางของต้นขึ้นช่ายกับต้นต้นหอมนะคะ มีไม่เยอะแต่ก็พอได้กินค่ะ จะทำต้มจืดต้มอะไรก็ไม่ต้องซื้อประหยัดปลอดภัยปลอดสารนะคะ ต้นหอมก็สวยมากค่ะ นานมากแล้วต้นนี้ เพราะว่าบีจะเด็ดใบไปกินค่ะ มะละกอแขกดำ ยังไม่มีที่จะลงค่ะ ยังอยู่ในกระถาง แปลงผักปลอดสารค่ะ พริกต้นพริกต้นนี้นางยังคงออกลูกดกเหมือนเดิมค่ะ บีพาเพื่อนๆมาดูต้นผักกาดนกเขานะคะ เป็นผักพันธุ์พื้นบ้านบ้านบีค่ะ กินอร่อยมาก สดกรอบ ศัตรูพืชไม่มีเลยค่ะ ตัวนี้อร่อย เขาก็เริ่มทำเขาก็เริ่มทยอยออกดอกแล้วนะคะ กำลังจะเป็นเมล็ดพันธุ์ กินอร่อยมาก แถมศัตรูพืชไม่มีเลยค่ะ กรอบมากๆ สรรพคุณของเขาก็ก็เยอะอยู่นะคะ กล้า นี่ต้นกล้าของเขาค่ะ ต้นกล้าของเขาค่ะ ไม่ทราบว่าบ้านเพื่อนๆเขาเรียกผักชนิดไหนนะคะ แต่ว่าบ้านบีจะเรียกผักกาดนกเขาค่ะ ต้นพิมเสนค่ะ บ้านบีเรียกต้นพิมเสน กลิ่นของเขาจะฉุนแรงมาก แต่ว่าการปักชำของเขาง่าย การดูแลก็ง่าย ไม่ยุ่งยากเลยค่ะต้นนี้ ช่วงนี้แปลงผักไม่ค่อยจะสวยเลยค่ะ นกเขา นกเขา กำลังจะมา กำลังจะมากินเมล็ดพันธุ์แน่นอนค่ะ ช่วง ช่วงนี้แปลงผักไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งพ้นไป ดูแลยากมากเลยค่ะผัก ช่วงหน้าฝน แปลงนี้เพิ่งโรยเมล็ดพันธุ์ค่ะ แต่ต้องเอาผ้ามาคลุมเอาไว้ เพราะว่าจะมีนกเขามากินเมล็ดหมดเลยค่ะ ถ้าไม่เอาผ้าคลุม ตรงนี้โรยเมล็ดผักกาดขาวใหญ่ค่ะ หวังว่าฝนคงจะไม่ตกอีกแล้วนะคะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ